สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ไฟดับเพื่อนๆ ต้องเดินออกมาซื้อของที่ห้าง เดินมาซื้อแซนด์วิชอะจ้ะ อาหารสำเร็จรูปอะ เพราะว่าไฟดับบ้านจอยไม่มีแก๊สเนาะ ก็จะต้มน้ำหรือทำอาหารไม่ได้เลย แดดเริ่มออกแล้วเมื่อเช้าฝนตกคักอยู่ บรรยากาศเพื่อนๆ งามไหม ทุกคนชอบปะ ดู มุมเดิมๆ ของทุกวันนั่นแหละจ้ะทุกคน ดู น้ำมองเห็นปลาเลยนะจะบอกไว้ก่อน นู่นด้านหลัง ตรงที่มา แต่ว่าลมค่อนข้าง จะจะแรงอยู่เพื่อนๆ ในน้ำมีปลา เป็ดว่ายอยู่เนอะ นู่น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 เป็ด มีปลาอยู่จ้ะเนอะเห็นไหมปลาเนี่ยนั่น นี่เดี๋ยวจอยจะให้ดู มันว่ายอยู่ มันสู้น้ำมันหยุดแล้วนะเห็นไหมนะนั่นน่ะ ตรงข้างๆกิ่งไม้อะจ้ะ นั่นคือปลา มีหลายตัวเลยนะเห็นไหมนะใครเห็นบ้างเนี่ยเป็นฝูงเลย จอยจะให้ดูมันเป็นฝูงเลยทุกคนนะ น่ะปลา เป็นฝูงเลย มีตัวใหญ่ๆ นะ ทุกคนพาไปดูป่า ดอกไม้ป่าก็งามงามนี่ล่อผึ้งอย่างดีเลยจ้ะโอ้มีหลายสายพันธุ์นะทุกคน เดี๋ยวสีเนี่ยจะสวย นี่สีนี่
จอยจะมาเล่าเรื่อง อ่าพี่คนไทยในอังกฤษจ้ะทุกคน คนที่จอยเคยสั่งซื้อทุเรียนกับเขาทุกรอบอะเนาะ เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทที่เมืองไทยจ้ะทุกคน เขาซื้อลอตเตอรี่เนาะเขามาใบหนึ่งเขาถูกเพื่อนๆเอ้ยเห็นเขาโพสต์แล้วดีใจ นึกถึงแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันของเรามั่ง เขายิ่งรวยแล้วเขายิ่งรวยขึ้นขึ้นไปอีกเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้จริงๆ เหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่ ที่อังกฤษเหมือนกันนะ พวกฝรั่งอย่างเงี้ย เขายิ่งรวยเขาก็ยิ่งแบบ ถูกกับเพื่อนๆจนจนถามสามีว่าทำไม คนรวยถึงได้ถูกเอาถูกเอาเนาะลอตเตอรี่แอนดี้บอกว่า เขายิ่งรวยเขายิ่งถูกไงอย่างเงี้ย จอยก็เนาะเออ เมื่อไหร่เราจะรวยถ้าเราจนอย่างนี้เราคงจะไม่มีสิทธิ์จะจะถูกหรอกเนาะอย่างเงี้ยจอยก็พูดไปขำไปทุกคนจอยขอพากเอาเด้อเพื่อนๆเด้อเสียงเครื่องบินมันบินนู้น หนวกหูจ้ะช่วงนี้หน้าร้อนอ่ะเครื่องบินแอร์ไฟเพื่อนๆแอร์ที่ว่าใช้ลมใช้อะไรอย่างเงี้ยนะมันบินโอ้ว่อนว่อนว่อนตามอากาศไอ้นี่แหละท้องฟ้าเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่า แถวที่จอยอยู่มันไม่ไกลจากไอ้สนามบินไอ้นี่ไงเชลบุญที่ว่าเกี่ยวกับพวก แอร์ไฟ ที่แบบว่า เครื่องบินใช้ลมอ่ะเพื่อนๆอ่ะเอาง่ายๆเนาะจอยก็ไม่รู้จะพูดยังไง นั่นแหละจ้ะอธิบายได้ได้ที่เท่าที่อธิบายเนาะเพื่อนๆเนาะพูดอะไรติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยจ้ะจอยก็จะเดินไปเรื่อยๆจะเดินโต้ๆเตะๆไปจะไปร้านมือสอง แต่ร้านแรกจอยคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคนจอยคงจะถ่ายร้านที่สองให้ดูจ้ะเพราะร้านแรกอะมันมันแบบว่ามันถ่ายไม่ค่อยได้เพื่อนๆคนมันเยอะนะขนาดยืนซื้อของอะมันยังแบบว่าแออัดกันเลยจ้ะจอยก็จะถ่ายร้านที่สองให้ดูนั่นแหละจ้ะ ก็มาเล่าทุกคนว่ารางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบอยู่ที่อังกฤษจ้ะนะพี่คนไทยที่จอยซื้อทุเรียนนะเขาถูก เขาถูก แจ็คพอตหกล้านบาทเพื่อนๆ อิจฉาเขาอยู่เพื่อนๆบุญเราไม่ถึงจ้ะ ต้องมีสักวันที่เป็นของเราเพื่อนๆ นะไม่รู้วันไหนแหละ แค่คาดหวังเอาไว้เฉยๆเพื่อนๆป้าจะเข้าร้านมือสองกัน
สีชมพูสวยเลย เนี่ย กระโปรง
มีแต่สวยๆจ้ะทุกคน แต่จะใส่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็ของยี่ห้อดีนะเนี่ย นี่ อันนี้สวย เห็นไหมเขาคุยกันเรื่องไฟดับเหมือนกันทุกคน อันนี้ อันนี้ไซส์สิบเพื่อนเพื่อนยี่ห้อดีด้วย ใส่ไม่ได้อันเนี้ย สวยมีแต่สวยๆ มีแต่สวยๆ โอ้อันนี้ก็น่ารักดิ ใหญ่มาก จอยก็แหละดูจอยชอบอยู่เนี่ยอันนี้ เขาบอกกัน แฮแฮสเตทนะ จอยก็ออกจากร้านมือสองแล้วจ้ะนะได้เสื้อผ้าแล้วก็ได้ที่หนีบผมมา ที่หนีบผมอ่ะมันของฟิลิปอ่ะเพื่อนๆนะ เขาขายสามปอนด์จอยเลยซื้อมาจ้ะเห็นเขาบอกว่าตรวจสอบ ว่ามันทำงานได้หรือได้ไหมอย่างเงี้ยมันมันมันผ่านอยู่จ้ะเห็นเห็นเขา มีป้ายสีเขียวว่ามันสามารถใช้งานได้นะ สวยนะทุกคนเนี่ย นี่สวยนะ เห็นไหมควันออกอยู่นะ เนี่ยในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน นี่ ตึกเก่าๆ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมถามเขาตลอด
มันแบบว่าคลาสสิกดีเนาะทุกคน มุมนี้ ย้อนแสงหน่อย แต่ว่าก็สวยจ้ะ เดินตรงไปก็ ไอ้นี่เพื่อนๆโรงเบียร์ ถนนเส้นนี้วิ่งได้เลนเดียวจ้ะ จอยก็เดินลัดเลาะ ออก มาจากถนน ทางลัดจอยจ้ะทุกคน มุมนี้ทางลัดจอย
กลับถึงบ้านไฟมาจอยก็ไอ้นี่จ้ะทุกคน ทำต้มยำปลาซีบาสปลากระพงทะเลจ้ะนะรสชาติเขาอร่อยเพื่อนๆเนื้อหนาดีจอยซื้อมาหลายตัว เนาะซื้อมาจอยก็ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะยามอยากจะกินก็เอาออกมาทำเมนูต่างๆอย่างที่เราอยากจะจะกินนะจ๊ะทุกคนสดน้ำต้มต้มยำแซ่บๆจ้ะทุกคนเสียงแหบเสียงแห้งเพื่อนๆเอ้ยจะบอกไว้ก่อน จอยเป็นอย่างนี้จ้ะนะ เสียงจะแหบๆเป็นบางช่วง พูดเยอะก็เสียงแหบ เนี่ยจ้ะจอยก็ใส่ทุกอย่างลงไปอย่างนี้ละจ้ะ รสชาติจัดจ้าน นี่ที่เห็นใส่ลงไปอีกนี่ก็คือไอ้นี่จ้ะน้ำพริกเผาจ้ะ ทำให้แบบว่าสีสันเขาเข้มข้น น่ารับประทานจ้ะทุกคนแล้วส่วนใหญ่อาหารแต่ละคนก็ทำจะค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนกันนะทุกคนนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเพื่อนๆขอให้รสชาติมันอร่อยถูกปากเราก็พอจ้ะนะการทำอาหารไม่มีไม่มีอะไรที่ตายตัวจ้ะชอบอะไรก็ใส่ลงไปชอบกินยังไงเราทำไปเลยจ้ะนี่จ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบ